เสียหายกี่ไร่ครับเนี่ย
ของผมประมาณ5ไร่ครับ
อะไรนะแล้ว มาทำกี่ปีแล้ว
ผมมาปีแรกครับ
ปีแรกเลยนะ5 ไร่ลงทุนเยอะไหมครับเนี่ย
5ไร่ตีไปไร่ละ 17,000 อะประมาณนี้ครับ
17,000
ครับ ทั้งค่าเม็ดค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงานอะไรทุกอย่างเลย
ค่าไถหมดทุกอย่าง
ค่าไถค่าอะไรค่าเช่าไร่นี่
ประมาณ 17,000
ครับ
แล้ว ปัญหาตอนนี้เนี่ย ดินมันอมน้ำด้วยนะ
ใช่
จ้าจ้าจ้าใช่ใช่
แล้วมันมีผลกระทบไหมครับเนี่ย
ใช่
มีครับพอมันอมน้ำปุ๊บก็พริกมันก็จะตายเหี่ยวไปเรื่อย
มันจะเหี่ยวไง
อ๋อเหี่ยว
ๆครับ
จะตายต้นเลย
หลายต้นเลยนะ
ทั้งต้นตายเป็นต้นต้นไป
มันจะตายทีละต้นทีละต้นทีละต้นที่นั่นเลยที่นั่นเลยตายเลยไม่ใช่ที่เดียวหมดนะ ที่น้าขามแล้วก็แบบน้ำไม่ท่วมนี่นะมันจะถ้าน้าขามมันจะตายทีละต้นทีละต้นค่อยๆตายไป
อ๋อที่ต่ำอะนะ
ใช่ใช่
เดือดร้อนเนี่ย
ก็เดือดร้อนอยู่ครับแต่ก็ทำยังไงไม่ได้เลย
ตัวนี้ลูกเมียร้องไห้นั่น
ล่ะ
อย่างแปลงของพี่เขาคนนี้นี่15ไร่นี่เมียเขามาถึงปุ๊บนะเขาร้องไห้แล้ว
อ๋อ
ว่าทำอะไรไม่ได้
เหรอ ไม่เคยเห็น
อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าปุ๋ยมันแพง
ครับ ยาแพงปุ๋ยแพง
ปุ๋ยลูกละ พันกว่าละ 2,000ละแค่2,000ละถ้าปุ๋ยอย่างดีนะ
อ๋อ อ๋อ
ปุ๋ยมันแพง
คือ ปุ๋ยยาแพง
ใช่ใช่
คือต้นทุนมันสูงด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
การเกษตรไม่แพง มันเจ็บปวดมันเจ็บปวดตรงนี้
ครับ